ครับสวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการหารายได้พิเศษจาก uptopromo นะครับผม อันนี้คือรายได้ที่ผมได้ต่อวันนะครับ อันนี้ มาดูกันว่าผมเบิกไปแล้วเท่าไหร่ นี่ครับคือยอดที่ผมเบิกอันนี้รายได้แค่3เว็บนะครับผมเบิก ล่าสุด วันที่12นี่เองครับ 1,600 นะครับ ก็ผมจะเบิกทุกๆเดือนครับเมื่อครบพันนิดๆผมก็จะเบิกแล้วนะครับผม วิธีการนะครับผม เรา พอเราสมัครเสร็จนะครับเราล็อกอินมานะครับไปที่ Webmaster นะครับผม แล้วก็ไปที่เพิ่มใหม่นะครับ ต่อมานะครับ นี่คือเว็บผมเว็บเนี่ยครับ ทาง uptopromo เนี่ย แนะนำมาว่าให้เป็น PR 5 PIPR นะครับ3ขึ้นไปหรือว่า2ขึ้นไปนะครับเพราะว่า PR ยิ่งเยอะก็จะมีผลต่อรายได้นะครับรายได้ก็จะเยอะตามแล้วก็ นอกจาก PR ก็จะมีค่าของ Index ของเว็บนะครับของผม Index พันนิดๆนะครับ แนะนำว่าให้ Index ประมาณ ถ้าจะให้ดีพันขึ้นนะครับแต่ว่าสัก 400-500 ถ้าเว็บคุณภาพจริงๆนะครับ หลักการก็คือผมหารายได้นะครับพอได้ รายได้มาเสร็จเนี่ย ผมก็จะเอา รายได้เนี่ยครับ ไปซื้อบทความมาแล้วก็ทำเว็บต่อๆกันไปนะครับ วิธีการก็คือ เราเพิ่มเว็บมาใช่ไหมครับใส่โดเมนนะครับ แล้วก็เลือกธีมของผมเป็นเกี่ยวกับหนัง หรือว่าจะเลือกที่ใกล้เคียงก็ได้นะครับ ศิลปะและบันเทิงข่าว นะครับให้เลือกสัก 2-3 อย่างนะครับ แค่นี้พอนะครับก็กดถัดไป โอเคครับมาหน้านี้นะหน้านี้คือการติดตั้งโค้ดนะครับผม ตั้งโค้ดแล้วก็เลือกโค้ดนะครับ การสนับสนุนเขาก็จะบอกแล้วนะครับว่าให้ ดาวน์โหลด ข้อมูลนี้เก็บไว้ที่ host นะครับแล้วก็แตกไฟล์ซึ่งในส่วนนี้ถ้าติดตั้งไม่เป็นนะครับแนะนำไปที่ฝ่ายสนับสนุนแล้วก็ส่งรหัส FTP นะครับไปให้เขาได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเขาจะ ตั้งให้เลย โอเคครับผมก็ มา ดาวน์โหลด นะครับ เขาจะบอกว่า จาก แตกไฟล์ เครื่องจะเจอนี้นะครับทำตามขั้นตอนเลยนะครับ เราทำขั้นตอนที่ 1-5 เสร็จแล้วนะครับ เราก็ copy code นี้นะครับ แล้วก็เราก็เอาไปไว้ที่หน้าเว็บเราของผมจะติดตั้งในส่วนของ footer นะครับ ผมติดส่วน footer เลย ในส่วนนี้แล้วกัน มาดูกันนะครับว่าโค้ดขึ้นไหม เนี่ยครับ โค้ด demo ของเขานะครับ ก็จะขึ้นตามรูปแบบนี้ หรือเพื่อนๆจะติดตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่ในส่วนของ หน้าเว็บของเพื่อนๆนะครับ ก็แล้วแต่จะติดกัน เมื่อเสร็จแล้วนะครับ กดถัดไป เขาจะบอกว่า เดี๋ยวก็จะไปเช็คเมลนะครับ แล้วก็ระบบจะกลั่นกรองนะครับ step ที่ผมเจอมา ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ step ก็คือกลั่นกรองเสร็จก็จะตรวจสอบลิงก์ตรวจสอบ index ก่อนนะครับ พอ index เสร็จก็จะเป็นลิงก์พอลิงก์เสร็จก็จะประเมินรายได้อย่างสมมุติว่า เพื่อนๆคิดว่ารายได้มันต่ำเกินเงี้ยครับ ก็ลองคุยกับฝ่ายสนับสนุนดูนะครับ โดยการคุยก็มีหลายช่องทางนะครับ ก็จะมีเมลก็ดี โทรศัพท์ก็ดี แต่ของผมจะสกายไปคุยเลย ก็คือคุยตรงๆนะครับว่า รายได้มันต่ำไปนะ ขอหน่อยจะได้ไหมอะไรเงี้ยครับ เนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่เจอกันก็คือ PR ลดครับ เนื่องจาก เราต้องยอมรับนะครับว่า เรา เป็นพันธมิตรกับเขา ส่วนเขาจะมาทำอะไรกับเว็บเราเนี่ย มันก็สิทธิ์ของเขานะครับ เพราะเราตอนที่เราสมัครไปเนี่ย เรากดยืนยันไปแล้ว ก็ PR ลดครับ อย่างผมเนี่ย5อันนี้5หมดเลยนะครับ อันนี้แต่อันนี้คือลดมาที่2แต่ว่าตัวรายได้ผมเนี่ยก็ยังเท่าเดิมอยู่ครับ เขาก็ไม่ได้ลดรายได้ตาม ซึ่งการเอา PR กลับมาเนี่ย ก็ มีสูตรในการเอา PR กลับมานะครับ อันนี้เดี๋ยวขอเป็นคลิปต่อไปหรือว่าอาจจะ มาสอบถามกันได้ที่แฟนเพจผมนะครับ ก็ในการเอา PR กลับมาเฉพาะ ผู้ที่เอาไปลงกับ uptopromo นะครับ แต่ถ้า PR หายโดยที่คุณไปทำอย่างอื่น ผมไม่แน่ใจว่าเอามาได้หรือเปล่านะครับ แต่ของผมเนี่ยผมลองแล้วไอ้เว็บนี้หาย เนี่ยเอากลับมาได้แล้วนะครับ ส่วนรายได้เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับ Index แล้วก็ PR ครับที่บอกไปเบื้องต้น ก็เนี้ยกำลังกลั่นกรองนะครับ เดี๋ยว เราจะมาดูกันว่ารายได้เนี่ย จะเท่าไหร่กันนะครับผมขอบคุณมากครับ ครับเราก็มาต่อนะครับ หลังจากที่เอาเว็บใส่เข้าไปแล้วนะครับ อันนี้คือเว็บของผมนะครับ ที่เพิ่งทำมาที่ผมบอก คือจริงๆ part 2นี่ ผมจะต่อจากอันแรกแล้วก็ รู้สึกว่า รอวันหนึ่งนะครับ รอเสนอราคานะครับ ดูรูปแบบของเว็บนะครับ ก็จะไม่มีอะไรแนะนำว่าให้เป็นแบบ เป็นธรรมชาติที่สุดนะครับ อย่าปั่นมาเพื่อขายครับ ผมขายลิงก์ได้เดือนละ 2,000 นะครับ ผมเสนอราคาไปแล้ว ขั้นตอนนะครับ อันนี้ผมเพิ่งเห็นเหมือนกันติดมาตั้งนานแล้ว ขั้นตอนนะครับก็คือตามนี้แหละครับ ติดตั้งโค้ด โดยทีมงานเว็บไซต์ หลังจากติดตั้งโค้ดแล้วนะครับ ผมไอที่ผมรอนะ หลักๆก็คือทำดัชนี รอกลั่นกรองนะครับ ก็ทำดัชนีอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ทำการทดสอบลิงก์ หลังจากการทดสอบลิงก์เนี่ยจะเป็นการเสนอราคานะครับผม ถ้าเว็บเราโอนะครับผม เสนอราคาเสร็จก็เขาจะเสนอมาว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่ เราก็ตกลงหรือว่าไม่ตกลงถ้าราคาที่เพื่อนๆคิดว่าโอเคมันน้อยไปนะครับ ก็ลองคุยกับเขาดูนะครับ เว็บนี่นะครับ พิจารณาจากปัจจัยใดบ้างนะครับ ก็จะมีปัจจัยของการ index นะครับ ปัจจัยของ PR นะครับ คุณภาพของเว็บนะครับ ระยะเวลาในการสร้างรายได้ก็คือ 30 วันนะครับ ก็ 2,000 นะครับ ตกวันละ 66.66 นะครับ ผมเพิ่งเสนอไปนะครับ สังเกตว่าเงินยังไม่เข้านะครับ เงินจะเข้าวันถัดไปนะครับ จะไม่เข้าวันนี้นะครับผม ก็ ตอนนี้ผมมีรายได้อยู่นะครับ อยู่ที่เดือนละ 1,000 นะครับ 2,000 3,000 4 5 5,000 เกือบ 6,000 นะครับผม ต่อเดือนนะครับผม เดือนละ 6,000 แต่เว็บเนี่ยผมเอามาก็คือผมขายโดเมน IPR PR5 ผมขายที่ 3,000 นะครับ 3,000 อย่างสมมติว่าโดเมนนี้ผมขายที่ 3,000 3,000 ผมติด 2 เดือนผมก็คืนทุนแล้วครับผม ต้อง ขอ พูดไว้ก่อนว่าผมไม่ใช่ทีมงานของ uptopromo นะครับผมมีเว็บไซต์ของตัวเองก็คือ Jinza นะครับผม ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรนะครับ แล้วก็ไม่ได้มาโปรโมทเพื่อที่จะให้เว็บไซต์เขาดูดีขึ้นนะครับ เพราะว่าอย่างที่รู้กันเว็บเขาเนี่ยใน ไทยเสี่ยวเราเนี่ยค่อนข้างอยู่ในด้านลบ คือผมจะมองในรูปแบบของหารายได้มากกว่าที่จะไป โต้เถียงเขานะครับส่วนเขาจะมีปัญหาเรื่องอะไรของเขาเนี่ยมันสิทธิ์ของเขานะครับ ว่าเขาจะทำอะไรหรือว่าแจ้งเตือนโดย ที่ผม สัมผัสได้ก็คือ uptopromo ถ้าเราคุยกับเขาดีๆเนี่ยเขาก็โอนะ คือคุณจะต้องยอมรับด้วยนะครับว่าคุณ ขายเว็บให้เขานะครับ ซึ่ง สิทธิหรือว่าตอนที่เราสมัครเนี่ยเรากดยืนยันไปแล้วนะครับแนะนำให้อ่านนิดนึง อย่างที่เจอกันมากๆคือส่งเมลมาเยอะมากอันนี้ก็ลองคุยกับเขาดูอย่าง ของผมเนี่ยผมก็อ่านบ้างไม่อ่านบ้างแต่ส่วนมากก็ลบอะครับผมก็จะไม่ค่อยอ่านแต่ถ้าอันไหนที่โอเคผมก็แค่หัวข้อเนี่ยพอเว็บนี้ส่งมาผมลบแล้ว แต่ส่วนมากจะไม่ค่อยอ่านนะครับผม ปัญหาอื่นๆที่เจอจากเว็บนี้ก็ไม่ค่อยเจอนะครับถ้าคุยกับเขาดีๆก็คือถามว่าทำไมคุยกับเขาดีๆคือจริงๆอ่ะเราบางครั้งในที่ผมเห็นใน ไทยเสี่ยวเนี่ยก็คือเหมือน จะ คิดไปเองเว็บทำไมได้น้อยคือจริงๆอ่ะผมบอกว่า รายได้เนี่ยผมเน้นว่า PR R5 ขึ้นไปนะครับถึงจะมาทำแนะนำเลยแต่ถ้า ผมลองแล้ว PR 0 PR 1ได้วันหนึ่งก็10 บาทเองครับน้อยมาก ซึ่งมันไม่คุ้มกับเว็บคุณภาพของเรานะครับผม อันนี้เดี๋ยวลองคุยกับ เขาดูนะครับผม ผมไม่โปรโมทเว็บนะครับ ผมไม่ทำอะไรเลยเอาเงินจากเขามาอย่างเดียวนะครับผม เอาเงินจากเขามาแล้วก็แนะนำว่า สิ่งที่ผมทำก็คือผมได้รายได้3เว็บหลักนี่แหละ ผมก็จะไปซื้อบทความเพื่อที่จะไว้เว็บนี้สังเกตว่าเว็บนี้จะราคาสูงเพราะว่าผมเอาบทความคุณภาพที่ได้จากเนี่ยใส่ไป ก็เงินที่เหลือก็ทำ SEO ได้อีกนะครับผม ครับ ยังไงก็ขอฝากไว้นะครับ เว็บไซต์ผม jeenzza.com นะครับแล้วก็ มี จำหน่าย กาแฟนะครับอันนี้เดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะโดนแบนในไทยเดี๋ยวว่าแอบขายหรือเปล่าไม่ได้แอบขายนะครับผม ก็ยินดีครับก็มาปรึกษากันได้ในเรื่องของ การหารายได้นะครับเนื่องจากผมโดนแบน AdSense มาปีกว่าแล้วยังสมัครยังไม่ผ่านเลยก็หารายได้พวกนี้ครับเพิ่มมานะครับ จริงๆเคยหาในบัมคิวก็น้อยอันนี้ได้เห็นผลมากกว่านะครับผม ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ